สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธี แก้ไขภาพนะครับเวลาเราแคปหน้าจอของมือถือ vivo แล้วนะครับ เราสามารถนำไปแก้ไข หรือ ปรับปรุงหรือดัดแปลงเป็นให้มีภาพเป็นความคมชัดขึ้น นะครับหรือ ให้ ปรับแต่งใส่สติกเกอร์ ให้ภาพมันดูดีขึ้นนะครับ ด้วยการนำภาพที่เราแคปจากหน้าจอ vivo ตัวนี้นะครับ เอาไปทำ ปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับด้วย ในฟังก์ชันของตัว vivo อยู่แล้วนะครับไม่ต้องลงแอปเพิ่มนะครับ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับสมมุติว่า เราจะแคปอะไรดีสมมุติ ขอเปิดเป็น Facebook แล้วกันนะครับ สมมติ Facebook นะครับ ผมจะเอาอะไรดี แคปหน้าจอธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนเรื่อง ภาพถ่ายนะครับ เอาเป็นอะไรดี ตัวนี้ก็ได้นะครับลองเปิดแอปดูก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะเริ่มแคปหน้าจอนะครับคอยดูนะครับผมจะเริ่มแคปหน้าจอแล้วก็จะมาปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับ แคปด้วยการแคปตัว ภาพนิ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดแคปตัวนี้ได้เลยนะครับ กดแคปเข้าไปนะครับที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ กดแคปเสร็จ นะครับพอเด้งมาหน้านี้แล้วก็คลิกที่รูปภาพได้เลยนะครับ เมื่อกี้คลิกผิดคลิกช้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวนะ ต้องเมื่อเราแคปแล้วเราต้องรีบจิ้มตรงรูปที่มันแคปมาทันทีเลยนะครับไม่งั้นมันจะหายไปนะครับ เมื่อมันหายไปจากหน้านี้แล้วเราจะกลับมาแก้ไขในตัว vivo ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้แอปนอกนะครับ แคปครับ แคปแล้วกดที่ภาพแคปเข้าไปหนึ่งครั้ง จะเด้งมาอย่างนี้นะครับอันนี้คือภาพที่เราแคปมานะครับ เราก็ลูดตัดขอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะเอาขนาดไหนประมาณไหน ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเลือกขอบประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วกดแก้ไขนะครับ แก้ไขด้านล่างนะครับ โอเค กดแก้ไขเสร็จแล้ว เมื่อกี้ต้องมาตัดตรงนี้ใหม่นะครับต้องตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัดก็คือลากขึ้นไปนะครับ เอาส่วนที่เฉพาะเราต้องการนะครับ โอเคเมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็กดถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาแก้ไขนะครับ มาแก้ไขเราอยากให้ภาพมันชัดขึ้นใช่ไหมครับเราก็เลื่อนแถบพวกนี้เข้ามานะครับ ให้เลือกการปรับแต่งนะครับตัวนี้การปรับแต่งนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ นะครับ เน้นรายละเอียดนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตว่าภาพปัจจุบันก่อนนะครับเดี๋ยวพอเราแต่งปุ๊บภาพมันจะคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ลากกดตัวเน้นรายละเอียดครั้งหนึ่งแล้วก็กดลากตัวนี้นะครับ โอเคจะสังเกตได้ว่าน่าจะมีความคมและชัดขึ้นนะครับ ถ้าเราลากกลับนะครับ แต่ท่านผู้ชมสังเกตดูใบหน้าดีๆนะครับ นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือรูปปกตินะครับแต่ถ้าเราอยากให้คมชัดขึ้นเข้มขึ้นก็รูดมาได้เลยนะครับ ตรงแถบนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วกดถูกต้องนะครับ หรือจะเบลอก็ได้เป็นโมเสกก็ได้นะครับตัวนี้ จะเอาเบลอแบบไหนนะครับก็เลือกเอา ถ้าเอาเบลอลักษณะนี้ก็กด อย่างนี้อันนี้เบลอแบบเข้มนิดนึงนะครับปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับความเบลอได้ เส้นขอบเบลอนะครับ สามารถเลือกได้หลายแบบนะครับการเบลอนะครับ ไอตัวแรกนี่จะเป็นเบลอปกตินะครับจะเป็นเบลอแบบปกติเบลอธรรมชาตินะครับตัวนี้ อาจจะลองเบลอใบหน้าให้ดูนะครับ อันนี้เบลอปกตินะครับ เลือกได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมลองเล่นดูนะครับ หรือแม้กระทั่งวิธีนี้นะครับ วิธีเพิ่มกรอบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปลงแอปอื่นเพิ่มนะครับตรงนี้ กดคำว่า Noodle นะครับผมออกให้ใหม่ครับกดว่า Doodle นะครับ แล้วกดเลือกทำเครื่องหมายนะครับ ผมจะกดกรอบสี่เหลี่ยมผมก็เลือกสี่เหลี่ยมไปนะครับแล้วก็นำมาลาก ส่วนไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการ อันนี้คือกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วสามารถขยับได้นะครับเลื่อนขยับไปวางได้นะครับ อันนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะครับมีในตัว vivo อยู่แล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวลูกศรก็สามารถทำได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะชี้ไปตำแหน่งไหนเราก็ได้นะครับจะเลื่อนไปก็ได้นะครับ สามารถหมุนกลับปรับเปลี่ยนได้นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นวงกลมก็ได้นะครับ วงกลมก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับตัว vivo จริงๆนะครับ แต่บางคนก็ไม่ค่อยเข้ามาใช้หรอกครับท่านผู้ชมแต่มันบางทีก็ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มนะครับมันมีความจำเป็นนะครับบางที เราจะแต่งรูปหรือจะทำ โบรชัวร์หรือจะทำอะไรก็สามารถทำได้ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวรูปดาวก็ทำได้นะครับ รูปดาวนะครับ เก๋ไก๋เหมือนกันนะครับทำได้หลายรูปแบบนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กด เดี๋ยวถ้าเราเลือกสีได้นะครับสีกรอบสี่เหลี่ยมสีของ ลูกศรก็เลือกได้นะครับ เลือกเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับก็ได้นะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับเลือกได้ ลูกศรเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะครับสีฟ้าก็ได้นะครับ หรือ แล้วก็สามเหลี่ยมจะเป็นสีอะไรเอ่ยก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สีชมพู วงกลมเอาเป็นสี เปลี่ยนได้หมดนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับแค่แคปหน้าจอ vivo แล้วก็ นำมาปรับเปลี่ยน ได้หลายรูปแบบนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเรากดบันทึกได้เลยนะครับกดถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับการปรับแต่งเขามีหลายอย่างนะครับเสร็จแล้วกดเซฟนะครับท่านผู้ชม กดเซฟตัวนี้นะครับ ก็คือโอเคกดเซฟเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ มาดูรูปภาพเราได้เลยนะครับ มาดูรูปภาพที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเครื่องช้าไปนิดนึง นี่ไง ที่เราปรับแต่งเมื่อสักครู่นะครับก็จะได้เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปดัดแปลงทำอะไรก็ได้หมดนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นแนวทางนะครับไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับตกแต่งได้ในตัว vivo นะครับตัวแคปหน้าจอเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ